สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมและก็ให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมกับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าวันที่สิบสาม วันอังคารเนาะจ้าเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้าผลสรุปของวันที่สิบสองจ้าวันจันทร์ เด่นอยู่ที่สี่แปดเจ็ด สำหรับเมื่อวานนี่โอ้โหแอดจอยก็ตัดออกไปหลายเลยเนาะจ้า เพราะว่าได้ หลายตัวเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปกันก่อนเนาะจ้ะน้อยเฉพาะกิจบนออกแปดหาเก้า ศูนย์สามลุดไปเนาะจ้าแปดห้านี่ก็มาตรงๆแต่ว่าอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้ะเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าเด่นแปดรูดแปดเนาะจ้า สำหรับน้อยพิเศษบนออก สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่แตกสามตัวโต๊ดจ้ะโอ้โหพี่น้อง เอฟ ซี จ้ะสวยงามพระรามเก้าจ้ะ อ่า สามตัวโต๊ดเข่ากันไปแบบตัวเน้นเต็มเต็มน้อยพิเศษเด้งสามตัวโต๊ดเราจะแตกสามตัวโต๊ดแต่เจ็ด สี่สามออกสามเจ็ดสี่โอ้โหสวยงาม ยินดีกับคนที่ตามเนาะจ้าตัวเน้นเต็มเต็มเนาะจ้า สำหรับหน่วยพิเศษสองตัวล่างเนาะอ่าสอง สองตัวบนเนาะจ้าสามตัวบนกับสามเจ็ดสี่เอจอยแตกสามตัวโต๊ดเนาะจ้าเจ็ดสี่สาม สำหรับสองตัวบนหน่วยพิเศษออกเจ็ดสี่เจ็ดสี่กับเข้ากันไปตรงๆ เจ็ดสี่จ้าเด่น เจ็ดรูดเจ็ดเด้ง ล่างออกเจ็ดหกเจ็ดหกแอดจอยตัดทิ้งไป ลุดไปเนาะจ้าเอาแต่สี่สี่หกแปดหกมาเจ็ดหกเจ็ดหกบ่เอาเนาะ โอ้โห สำหรับน้อยปกติจ้าหนึ่งแปดศูนย์ แปดศูนย์แอดจอยกับบริจับเอาเนาะจ้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์บ่บ่จับเอาเอาจับเอาแต่เจ็ดสี่ห้าแปดศูนย์เข้าไปอีกเด่นแปดรูดแปดเด้งเนาะจ้าสำหรับเลขเด่นเลขรูดของเฮาไหลจากเมื่อนี่สองตัวล่างออกแปดเจ็ดแปดเจ็ดสุดเด่นแอดจอยกับบ่ได้จับเอาอ่าลุดไปเนาะจ้าแต่ว่าเลขเด่นเลขรูดของเฮาเข่าเนาะจ้า สำหรับหน่วย วี ไอ พี ศูนย์ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเข้าไปที่เจ็ดห้า อ่าหน่วย วี ไอ พี เด้งบนจ้าสองตัวบนเจ็ดห้าจ้าล่างออกห้าศูนย์ลุดไป ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามจ้าเมื่อนี่ถือว่าสุดปากเนาะจ้าแตกสามตัวโต๊ดเนาะจ้า เจ็ดสี่สามสามเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสี่ แล้วก็ วี ไอ พี ห้าเจ็ดจ้ายินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าเดี๋ยวมาโตกันของวันที่สิบสามกันเลยจ้า แนวทางจับได้สามตัวขนาดนี้ก็ถือว่า แนวทางเริ่มมาตัวเดิม แนวทางเริ่มแบบอ่ะเริ่มปังเลยเนาะจ้ะจังได๋ก็ถ้าบ่อยากพลาดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าโอ้โหอันนี้ก็แอดจอยกับโม่ไปซื่อๆเด้อจ้ะพี่ๆ เอฟ ซี จ้ะก็บ่ต้องเชื่อแอดจอยไปทุกอย่างก็ได้เนาะจ้ะเพราะว่าแอดจอยกับโม่ไปจังซั่นเนาะจ้ะก็ จังไดก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี รับชมไว้เป็นแนวทางไปก่อนเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เด่นอยู่ที่แปด เก้า สอง เข้าตัวใดแบบใดเป็น ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้ะแอดจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แนวทางมื้อนี้ค่อนข้างไปแบบตัวเดิมๆเนาะ แปดสาม แปดเก้า เด่นเก้ารูดเก้ามีเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสามเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สองสาม สองเจ็ด สองศูนย์ อ่ะเมื่อวานนี้แตกสามตัวโต๊ดมือนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจะสำหรับสามตัวมือนี้แอดจอยให้อยู่ที่แปดสองศูนย์ เก้าเก้าหนึ่ง สองแปดสาม ชุดเด่นจ้าแปดเก้าสองสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัว สองแปดสาม แล้วก็แปดสองศูนย์ สองสาม สองศูนย์สองแปด เก้าสามเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ แปดหนึ่งแปดสาม แปดเจ็ดจ้า นี่คือฮานอยมัดรวมของวันที่สิบสามมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่าน ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่กดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า